ลองขอเดียวนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ วันนี้มาพ้อกันเลยครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับ วันนี้ก็มากับบรรยากาศฝนครึมๆเด้อพี่น้องเด้อฝนคือสิตกนี่แหละครับก็ได้ ต้มแซ่บเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ โอ้ยฮ้อนๆเลยเด้อครับเด้อพุ่นนะ กินฮ้อนๆเลยพี่น้องมันจังแซ่บ <laughs> ทำเย็นมากจะเป็นไข่นะครับก็ได้อันนี้มาพร้อมพี่น้องเด้อ ลาบสุกเด้อครับเด้อมื้อนี้เอาใจสายกินสุกเด้อพี่น้องเด้อบ่กินดิบมื้อนี้ <laughs> นะครับในลาบสุกนะครับเนาะมาแซ่บๆนำกันพี่น้องนะครับก็มีผักมี ผักงอกนะครับหรือว่าใบบัวบกนะครับเนาะแล้วก็มีกระเทียม มีพริก โอ้ปะนี้มาเด้อมาเด้อปะนี้พี่น้อง โหระพาบักถั่วเขาเหี่ยวเนาะ <laughs> มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อเขือม่วง ข้าว เหนียว ติ๊บงามเลยพี่น้องฮ้อนๆแล้วมาบัดนี้แซ่บๆนำกันนะครับเด้อ สดก่อนนะครับเด้อฮ้อนๆฮ้อนอีหลีเด้นี่ แซ่บของแท้เลยพี่น้องขมๆเลย <laughs> ต้มแซ่บขม ลาบสุกเลยพี่น้องเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้บ่ได้กินสุกโดนแหละมีแต่กินดิบหลาย เปลี่ยนนำพี่น้อง ต้มแซ่บ <coughs> ต้มใส่เอ็นพี่น้อง ลองขอเดียวนะ มากับบรรยากาศดีๆพี่น้อง <coughs> เด้อพี่น้องแซ่บเหมือนกันเด้อ เอาผักนะยุบออก ซับมนผดนะ มันก็เลยยุบบ่ได้พี่น้อง ตักผัก โอ้ย เหี่ยบ่ล่ะ ได้ยินเสียงอัน อะไรนะครับเด้อ เปลี่ยนอย่างนั้น รถจก เสียงรถจก แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ฝนมาตกอีกบ่เนาะ สิต้มเบื้องอีกเบิ่ง ต้มเบื้องอีกแล้วพี่น้องวะ เนี่ยมันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องถามหาอึ่งหลายๆ รอฝนกันนะครับเด้อ เดี๋ยวอึ่งมาจะแจ้งอีกทีหนึ่งครับ ลองข้อขนาด ผักอะไรอยู่พี่น้อง สดเอาพี่น้องยุบเหงา ฝักมุนไร คักขนาดพี่น้อง ลาบสุกนี่ก็แซ่บกันนะครับนะ ลุกยากเลยเนาะ อิ่มพี่น้อง เหี่ยปากเหี่ยข้างพี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อ แซ่บของแท้เลยพี่น้องเนาะ กินหน่อย คักขนาดพี่น้องเลย เอาครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง กะได้ลาบสุกแล้วพี่น้องเด้อ กับต้มแซ่บเนาะ ขมๆเลย แซ่บของแท้พี่น้อง อิ่มครับ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ฝนคือสิตกเลยล่ะ แต่ว่าบ่ตกดอกเบิ่งแล้วนะครับ ตกมาเบิ่งเดี๋ยวสิต้มอึ่งพี่น้อง <laughs> พี่น้องจะว่ากินที่ต้มอึ่งหลายเนาะ เอากะขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ครับ วันนี้เป็นเมนูบ้านๆง่ายๆครับ ต้มแซ่บแล้วกับลาบสุก เอาใจสายสุกพี่น้อง จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชม และก็ให้กำลังใจฮ่องป่งตลอดนะครับเนาะ ก็ฝากติดตาม หรือว่ากดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ ไผเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนะครับ โรคโควิดก็ระมัดระวังนะครับเด้อ ใส่แมสแล้วกันออกไปข้างนอกเนาะครับเนาะ เอากะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ